สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูกระเช้าสีดากับกล้วยไม้สวยๆนะครับ ครับกล้วยไม้ตระกูลเอื้องสายนะครับ ออกดอกสวยนะครับ ดอกเขาเนี่ยเป็นสีชมพูออกม่วงนะครับ มีกลิ่นหอม ดอกใหญ่ครับผม อันนี้เจ้าของเลี้ยงได้สมบูรณ์นะครับ ดอกใหญ่มาก อันนี้ความสมบูรณ์ของลำเขาลำเขายาวมากนะครับเนี่ย สายของเขายาวเป็นเมตรนะครับ ครับ ดอกของเขายังบานไม่หมดนะครับ ยังบานไม่เต็มที่ ครับ แต่ละกอเขาสวยนะครับผม กอนี้เป็นกระเช้าสีดาริบบิ้นแล้วก็เฟิร์นนะครับ เกาะในกอเดียวกันครับ อันนี้เจ้าของเขาทำมาเป็นสายม่านเลยนะครับ เป็นม่านน้ำตกครับกอนี้ก็ยังบานไม่หมดนะครับ ยังเห็นตุ่มๆอยู่นะครับเนี่ย ครับเวลาลมเขาพัดเขาจะหมุนเหมือนสุ่มเลยนะครับ ครับ กอนี้เขาทำเป็นม่านเลยนะครับ ม่าน ม่านน้ำนะครับ ถ้าบานหมดนี่สวยงามมากเลยครับ ครับ อันนี้ดอกของเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ครับยังบานไม่หมด ยังตุ่มๆอยู่นะครับ ครับผม คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ